สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่าน โรงเรียนอนุบาลเมืองนครนายกศรีประชานคร มีกำหนดเปิดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ ในวันอังคารที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ โดยโรงเรียนของเรานะคะ ในช่วงแรกนะคะ จะมีการจัดการเรียนการสอนเพียงแค่ครึ่งวันเช้าค่ะ ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหลังจากนั้นค่ะ ขอความอนุเคราะห์ผู้ปกครองมารับนักเรียนกลับบ้านนะคะ โดยทางโรงเรียนจะแจกเงินค่าอาหารกลางวันให้ค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดของสถานการณ์ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่ะ โดยจะจัดทั้งในระดับชั้นอนุบาลและระดับชั้นประถมศึกษาค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะ คุณครูนะคะจะมาแจ้งข้อกำหนดและแนวทางการปฏิบัติตัว เวลาที่นักเรียนนะคะมาเรียนที่โรงเรียนค่ะหรือถ้าผู้ปกครองนะคะมีข้อสงสัยนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คุณครูประจำชั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
คำแนะนำในการปฏิบัติตัวระหว่างการอยู่โรงเรียนอนุบาลเมืองนครนายกศรีประชานคร หนึ่ง ผู้ปกครองส่งนักเรียนหน้าประตูโรงเรียน และไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้ามาภายในโรงเรียน นอกจากมีเหตุจำเป็น ซึ่งต้องได้รับอนุญาตก่อนเท่านั้น สอง วันแรกของการเปิดเรียนวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีการตรวจ เอ ที เค ให้กับนักเรียนทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่พบปัญหา นักเรียนจึงจะสามารถเข้าเรียนได้ตามปกติ สาม การเดินขึ้นอาคารเรียนจะขึ้นทางเดียว คือด้านห้องธุรการ แล้วค่อยเดินไปที่ห้องเรียนของตนเอง สี่ ในแต่ละห้องเรียนจะมีเลขที่นั่งติดอยู่ที่โต๊ะ นักเรียนต้องนั่งให้ตรงกับเลขที่ของตนเอง ห้า ในระหว่างการเรียนไม่ให้นักเรียนลุกออกจากโต๊ะ ส่วนอุปกรณ์การเรียนต่างๆ นักเรียนต้องนำมา ซึ่งเป็นของส่วนตัวของตนเอง หก การดื่มน้ำให้นักเรียนเตรียมมาจากบ้าน ถ้าน้ำหมดระหว่างการเรียนให้แจ้งที่ครูประจำชั้น เจ็ด การเข้าห้องน้ำ อนุญาตให้ไปเข้าได้ทีละหนึ่งคน โดยต้องเข้าเป็นห้องตามที่โรงเรียนได้จัดไว้ให้ แปด เบื้องต้นคุณครูได้จัดเตรียมแอลกอฮอล์เจลไว้บนโต๊ะของนักเรียนทุกคนแล้ว เพื่อให้นักเรียนได้รักษาความสะอาดของตนเองอยู่สม่ำเสมอ เก้า ไม่มีการเดินเรียนหรือเปลี่ยนห้องเรียน คุณครูประจำวิชาจะเข้าไปสอนนักเรียนที่ห้อง เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสจุดเสี่ยงอื่นๆ สิบ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที จบเวลาเรียนแล้วผู้ปกครองมารับนักเรียนกลับบ้าน โดยการแจ้งชื่อและระดับชั้นของนักเรียนที่คุณครูหน้าประตูโรงเรียน เพื่อประกาศเรียกนักเรียนออกจากห้องเรียน สิบเอ็ด การเดินออกจากอาคารเรียนให้ออกทางเดียวคือบันไดด้านห้องผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่อความเป็นระเบียบ ทางโรงเรียนอนุบาลเมืองนครนายกศรีประชานคร ได้มีการวางมาตรการอย่างครอบคลุมและเข้มงวด เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนทุกคน ทางโรงเรียนขอให้ผู้ปกครองเชื่อมั่น มาตรการการจัดการเรียนการสอนภายใต้
มาถึงวันนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือที่เรียกสั้นๆว่าโรคโควิด สิบเก้า ใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งเจ้าไวรัสโคโรนานี้สามารถแพร่จากคนสู่คนผ่านทางฝอยละออง เมื่อเราไอ จาม หรืออาจเกิดจากการสัมผัสวัตถุพื้นผิวต่างๆ ที่มีไวรัสติดอยู่ จึงมีโอกาสติดเชื้อได้ หากไม่มีการป้องกันที่ดีพอโดยเฉพาะในพื้นที่โรงเรียนที่เด็กๆ คุณครูและบุคลากรทุกฝ่ายต้องมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน รวมไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือบุคคลภายนอกที่เข้ามาติดต่อ หรือทำธุระในโรงเรียน จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเฝ้าระวังและร่วมมือกันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในโรงเรียน และทำให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเด็กๆ และทุกคนนะคะเรามาเริ่มกันตั้งแต่ด่านแรกที่จะช่วยป้องกันเด็กๆให้ห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า นั่นก็คือที่บ้านนั่นเองค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะออกจากบ้านไปโรงเรียน คุณพ่อคุณแม่ควรสำรวจความพร้อมด้านสุขภาพร่างกายของเด็กก่อน สังเกตว่าเด็กมีไข้หรือมีอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เช่น ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอหายใจเร็ว เหนื่อย หอบหรือไม่ หากมีอาการเบื้องต้นเหล่านี้ คุณพ่อคุณแม่ควรให้เด็กหยุดเรียน แล้วดูแลรักษาตามอาการ หากไม่ดีขึ้น ควรพาไปพบแพทย์นะคะ หากสังเกตแล้ว เด็กไม่มีอาการป่วย หรืออาการน่าสงสัย ก็เตรียมพร้อมไปโรงเรียนได้ค่ะโดยให้เด็กพกเจลแอลกอฮอล์ติดกระเป๋าไปโรงเรียนด้วยเพื่อล้างมือ และเตรียมของใช้ส่วนตัวอย่างเช่น ช้อนส้อมแก้วน้ำ ผ้าเช็ดหน้า เพื่อจะได้ไม่ใช้ของส่วนรวม หรือใช้ของร่วมกับคนอื่นๆ และให้เด็กๆสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านก่อนขึ้นรถโรงเรียนหรือรถโดยสารสาธารณะเมื่อสำรวจความพร้อมเรียบร้อยคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถพาเด็กไปโรงเรียนได้ค่ะ เมื่อเดินทางมาถึงโรงเรียนก็จะมาเจอด่านที่สำคัญมากนั่นก็คือ คัดกรองก่อนเข้าโรงเรียนซึ่งคุณครูหรือเจ้าหน้าที่เป็นผู้คัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิของทุกคนที่เข้ามาในเขตโรงเรียนตั้งแต่บริเวณทางเข้าประตูไม่ว่าจะเป็นนักเรียนครูบุคลากรหรือผู้ปกครองเปรียบเสมือนฮีโร่ประจำด่านที่ต้องทำตามข้อแนะนำอย่างเคร่งครัดค่ะ ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสก็สามารถผ่านเข้าโรงเรียนได้ติดสัญลักษณ์ที่แสดงว่าผ่านแล้วและเข้าโรงเรียนได้เลยค่ะ แล้วถ้ามีอุณหภูมิสูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสล่ะอย่าเพิ่งตกใจไปค่ะลองนั่งพักสัก ห้าถึงสิบ นาทีและวัดอุณหภูมิซ้ำถ้าไม่แน่ใจลองใช้ประหลอดวัดไข้ที่รักแร้ดูนะคะถ้าวัดซ้ำแล้วพบว่ามีไข้จริงๆหรือมีอาการระบบทางเดินหายใจเช่นไอ น้ำมูกเจ็บคอจมูกไม่ได้กลิ่นหายใจเร็วหายใจเหนื่อยหรือหายใจลำบากก็บันทึกข้อมูลของนักเรียนหรือบุคคลนั้นไว้และแยกเด็กหรือบุคคลนั้นไปที่ห้องพยาบาลหรือห้องแยกที่จัดเตรียมไว้โดยให้การดูแลเบื้องต้นและโทรแจ้งคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองให้รับเด็กกลับบ้านหรือให้พาไปพบแพทย์ค่ะ เมื่อเข้ามาในบริเวณโรงเรียนก็อย่าเพิ่งการ์ดตกในเรื่องของการป้องกันตัวเองตลอดระยะเวลานะคะเด็กนักเรียนคุณครูและทุกคนต้องล้างมือกันบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่หรือล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อไวรัสโคโรนาหรือเชื้อโรคอื่นๆที่เรามองไม่เห็นติดที่มือเราเมื่อไปสัมผัสร่างกายหรือสิ่งของต่างๆและสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ เมื่ออยู่ในบริเวณโรงเรียน การทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะยืน เดิน เข้าแถวเคารพธงชาติ เข้าแถวทำกิจกรรมร่วมกัน ก็ควรมีระยะห่างกันประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ห้องเรียนก็เว้นโต๊ะเรียนห่างกันสักนิด หรือจัดที่นอนของเด็กเล็กให้ห่างกันสักหน่อย ในพื้นที่ส่วนกลางที่มีการทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น ห้องน้ำหรือสนามเด็กเล่น ควรทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ และพยายามไม่ให้เด็กๆอยู่กันแน่นเกินไป จนไม่สามารถเว้นระยะห่างได้ ลองสลับเวลาหรือแบ่งกลุ่มเล็กในการทำกิจกรรมนะคะ และพอถึงตอนเที่ยงในโรงอาหาร โรงเรียนควรตักอาหารให้เด็กณจุดจุดเดียว ให้เด็กๆล้างมือก่อนและหลังรับประทานอาหารทุกครั้ง ควรเว้นระยะห่างในการนั่งรับประทานอาหาร และถ้าให้เด็กๆใช้ช้อนส้อม แก้วน้ำของตนเอง ก็จะดีมากๆเลยล่ะค่ะ พอได้เวลากลับบ้านก็ต้องทำความสะอาดรถโรงเรียนทุกครั้ง ทั้งก่อนและหลังการรับส่งนักเรียน และจัดให้นักเรียนนั่งห่างกันด้วยนะคะ เรามาช่วยกันปรับตัวให้เข้าสู่วิถีชีวิตใหม่ New Normal ที่สามารถทำได้ง่ายๆในรั้วโรงเรียนไปด้วยกัน เพื่อป้องกันตัวเราเองและคนที่เรารักให้ห่างไกลจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้มากที่สุดนะคะ